สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันครับในด้านของ Performance Marketing Foundation ครับ ปูพื้นฐานการทำ Performance Marketing อย่างไรให้สำเร็จในโลกดิจิทัลครับ เบื้องต้นครับ คอร์สที่เราจะเรียนกันทั้งหมดในซีรีส์นี้ครับ คอร์สแรกที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้ครับ เรียกว่า Performance Marketing Foundation ครับ เรียนรู้ว่า Performance Marketing คืออะไรบ้าง ทำอย่างไร Performance Marketing จึงจะสำเร็จ และเรียนรู้ชื่อ Metric ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Performance Marketing ครับ หลังจากนั้นครับ เรียนรู้ในด้าน Campaign Planning and Optimization for Performance Marketing ครับผม ซึ่งในส่วนนี้ครับ เราจะพาไปจัดอันดับครับว่าการวางโครงสร้างต่างๆของ Performance Marketing เนี่ยมีอย่างไรบ้างครับ ต่อมาด้วยนะครับ Performance Marketing for Facebook Ad ครับสองเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ สาม ครับ และส่วนสุดท้ายครับ Performance Marketing for SEO และ เอส อี เอ็ม ครับ เพราะ SEO และ เอส อี เอ็ม ปัจจุบันเป็นสิ่งที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จในโลกดิจิทัลแบบยั่งยืนครับ ดังนั้นหากเราเข้าใจในด้านของ SEO เอส อี เอ็ม สอดคล้องไปกับ Performance Marketing ก็จะทำให้เราครับสามารถทำผลงานได้ดีมากยิ่งขึ้นต่อไป จุดประสงค์ครับของการเรียนรู้คอร์สนี้ เข้าใจการวัดผลว่าปัจจัยสำคัญในการทำให้การตลาดสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรครับ เพราะ Performance Marketing ไม่ใช่การซื้อสื่อโฆษณา แต่เป็นการจ่ายเงินเพื่อซื้อผลลัพธ์ครับผม คอร์สนี้นะครับเหมาะกับใคร จริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับแทบทุกคนเลยครับ ทุกคนสามารถรู้จัก Performance Marketing ได้และมาเรียนรู้พร้อมกันครับ แต่ถ้าหากถามว่าเหมาะกับใครจริงๆนะครับสำหรับคอร์สนี้ คอร์สนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจการทำ Digital Marketing ครับและการวัดผลอย่างเป็นรูปธรรม สวัสดีครับ ผมซันธีรพลนำภัยครับ เบื้องต้นครับ ผมเป็นตำแหน่ง Head of Search Experience ที่ดูแลในด้านของ SEO และ เอส อี เอ็ม ในองค์กรองค์กรหนึ่งครับผม นอกจากนั้นยังเป็นอาจารย์พิเศษประจำมหาลัยกรุงเทพครับผม ที่สอนในด้านของวิชา Digital Branding ครับสำหรับการศึกษาครับ ผมจบการศึกษาจาก ไอ ซี ที มหิดลครับ ที่เป็นในด้านของเทคโนโลยีครับ และต่อมาครับผมได้เรียนต่อในด้านของ ซี เอ็ม เอ็ม ยู ครับ พูดในด้านของการจัดการนะครับ Management และปิดท้ายครับ ณ ปัจจุบันนี้กำลังศึกษาต่อในด้านของปริญญาเอกครับ ในด้านของ Marketing ซึ่งเมื่อเราเอาด้านของ Marketing นะครับ มารวมกับด้านของเทคโนโลยี และเป็น Management รวมกันครับ จะได้ Marketing Technology and Management หรือเรียกสั้นๆว่า Martech Management ครับ ซึ่งเป็นเทรนด์ปัจจุบันที่คนกำลังสนใจอยู่ครับ นอกจากนี้ผมยังเป็นเจ้าของหนังสือนะครับ ชื่อว่า Search Experience Optimization ซึ่งปัจจุบันครับได้กลายเป็นหนังสือขายดีอยู่บนเว็บครับ และได้รางวัลครับ ห้า ตัวติดกันในชื่อเดียวกันที่ว่า Most Influential Martech Leader ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่ง Performance Marketing มีผลเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ส่งเสริมให้ผมได้รางวัลนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันว่า Performance Marketing นั้นสามารถทำให้ผมสำเร็จได้อย่างไรสำหรับในด้านของ Course Introduction นะครับ ที่เราจะคุยกันในบทนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง ครับ Performance Marketing คืออะไรครับ ต่อด้วยนะครับ ข้อ สอง ครับ ขั้นตอนของการทำ Performance Marketing ขั้นตอนแรกครับ Marketing Planning หรือการวางแผนการตลาดที่ชัดเจน เราต้องรู้ว่า Objective ที่เราต้องการวางและ Goal ที่ต้องการไปถึงนั่นคืออะไรครับ ขั้นตอนที่ สาม ครับ ขั้นตอนในการทำ Performance Marketing ผ่าน Channel ครับ และต่อมาด้วยขั้นตอนการทำ Performance Marketing ด้วย Content นะครับ ใกล้จะปิดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนการทำ Performance ด้วยการทำ Measurement หรือว่าการวัดผล ซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยครับของเรื่อง Performance Marketing และสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปกันครับ ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ไปมีเรื่องอะไรบ้าง ปิดท้ายด้วย Class Project ครับสำหรับคำแนะนำนะครับ เบื้องต้นเพิ่มเติมนะครับ ในการเข้าใจ สี่ ขั้นตอนครับในการทำ Performance Marketing นะครับ เริ่มด้วยวางแผนการตลาดหรือว่า Marketing Planning ครับ เลือกช่องทาง Channel ต่างๆ สร้างคอนเทนต์ครับ และปิดท้ายด้วยการวัดผลลัพธ์